Impressive ครับ คันนี้มาติดประตูดูดนะครับ ออกจากโชว์รูมก็ตรงมานี้เลยครับ เปิดเบาๆครับ ปิดเบาๆครับ เปิดครับ ปิดครับ ข้างหนึ่งครับผม นะครับ เปิดเบาๆประตูจะเด้งออกมานะครับ คันนี้จะเป็นหลังคา มีสลูปหมุนลูปด้วยนะครับ มีจอด้านหลังด้วยครับ และคันนี้ยังเพิ่มแตรไปด้วยนะครับ Impressive ครับ